ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย และท่านสมาชิก ลายกลุ่มลายเสียง รวมถึงท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทย ทุกท่านนะครับณวันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2565 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่อง 5 นะครับ ศึกจิตรเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2565 ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลาประมาณสัก 14:30 น.ก็คือหลังจากที่มวยช่อง 3 จบนะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยอตก 3 จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับการที่ผมทำคลิปขึ้นช่อง YouTube ต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้ว ผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะก็ <coughs> เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนมวยชกนะครับนะ มวยผิดก็คงจะว่ากันไม่ได้ครับเพราะว่าผมเป็นการวิจารณ์ตามทรงมวยตามชั้นเชิงมวยโดยแท้จริง ไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยยามวยกรรมการมวยส่งซิกมวยอะไรก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยจะแพ้จะชนะก็ถือว่าเป็นการ วิเคราะห์ล่วงหน้าครับว่ารูปเกมควรที่จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็ถ้าเกิดว่ามวยผิดพลาดมวยแบบไหนอย่างไรก็อย่าได้เสียกำลังใจเดี๋ยวผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ใหม่นะครับเพราะว่าผมวิเคราะห์มวยให้กับทุกท่านขึ้นทางช่อง YouTube สัปดาห์ละ5คลิปอยู่แล้วนะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปที่3นะครับตอนนี้นี่ ผมวิเคราะห์มวยเสาร์อาทิตย์นี่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์นี่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าจะทยอยขึ้นคลิปให้นะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วก็ เดี๋ยววันนี้แหละขึ้นวันนี้เลยคลิปที่4ก็เป็นช่องท่อน้ำไทยนะช่อง36นะครับนะช่องลุมพินี ศึกท่อน้ำไทยนะครับนะศึกท่อน้ำไทยก็จะเป็นคลิปต่อไปเป็นคลิปที่4แล้วก็วันอาทิตย์เช้านะครับวันอาทิตย์เช้าก็จะเป็นคลิปหลังช่างช่อง7สีอีก1คลิปก็รวมกันเป็น5คลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุน ช่อง YouTube ของผมแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนให้ผม วิเคราะห์มวยขึ้น YouTube นะครับนะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ชื่นชอบการมวยไทยนะครับจะได้นำไป เป็นเขาบอกว่าเอาไปตัดสินใจได้อะเป็นเครื่องมือเป็นประกอบข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้ายังไม่มีที่ลุ้นที่เชียร์ที่ออกตัวก็อย่าลืมนะครับนะพักยก77ก็มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับนะ PAKYOK77 ได้เลยก็ผมเองนี่การันตีให้ในเรื่องของความมั่นคงการันตีให้ในเรื่องของความยุติธรรมในเรื่องของราคาเป็นราคาเดียวกับในเวทีนะครับเพราะว่าผมอยู่ในเวทีจะรู้ทันทีเลยว่านี่คือราคาจากเวทีโดยแท้จริงนะครับนะก็ขอบคุณกำลังใจครับที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดถ้าชี้ตัวเล่น หลังช่างก่อนชกชนะ 4-0 ในแต่ละช่องก็จะรับโบนัส1กำปั้นทุกครั้งนะครับนะก็สนับสนุนเป็นเขาเรียกว่าอาชีพผมมาตลอดเช่นกัน สำหรับท่านใดที่ไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็อย่าลืมนะครับนะมวยหูผมพากเองทุกช่องนะครับนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สัปดาห์ละ4วันนะครับสัปดาห์ละ4วันเดือนละ 1,000 บาทนะครับนะ สัปดาห์นี้นี่สมัครกันเข้ามาแล้วก็5ตอนนี้5คนนะครับนะที่ไม่เคยฟังผมมาก่อนเลยก็สมัครเข้ามาแล้วตอนนี้ใน5คนก็ผมมีสัปดาห์นึงก็ประมาณนี้นะครับนะ5คน6คนก็มีมาตลอดนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็ออกไปไม่ค่อยออกไปกันเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะอยู่ยาวๆกัน เพราะฉะนั้นสมาชิกผมก็ไม่เคยลดลงนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับนะก็เป็นเครื่องการันตีได้นะครับว่า ถ้าผมไม่มีดีถ้าผมพากมวยแล้วสู้ไม่ได้ก็คงจะไม่มีใครมาสมัคร แต่ว่าสมาชิกผมไม่เคยลดลงผมสามารถที่จะพากมวยในเวทีได้ปีนี้เป็นปีที่8นะครับเพราะฉะนั้นท่านเองก็ถ้ายังไม่เคยฟังผมพากมวยก็อย่าเพิ่งตัดสินผมนะครับอย่าเพิ่งตัดสินผมว่าผมพากไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้สู้ มวยหูแพงๆได้หรือไม่สู้คนดังๆได้หรือไม่อย่าเพิ่งตัดสินครับนะผมพากมวยแบบไหนอย่างไรก็ฟังได้ทางช่อง YouTube ที่ผมนำมาลงให้นะครับแล้วก็ไปเทียบกันด้วย <coughs> มวยหูแพงๆมวยหูดังๆ เขาพากกันแบบไหนอย่างไรผมพากแบบไหนอย่างไรทำไมสมิผมถึงบอกว่าสู้ได้หมดนะครับนะสู้ได้ทุกหูเลยนะก็ฟังกันได้นะครับนะผมเองก็นำมาลงให้อยู่นะครับ แล้วก็ที่สมัครมาส่วนมากสมัครมวยหูส่วนมากนี่ก็ฟังมาจากคลิปที่ผมนำลงให้นี่แหละครับนะว่าผมพากมวยแบบนี้เขาบอกว่าสู้ได้เขาก็เลยมาสมัครกันนะสัปดาห์นี้ก็สมัครมาแล้ว5คนนะยังไม่เคยฟังผมมาก่อนเลยเพียงแต่เขาบอกว่าฟังจาก YouTube นะครับฟังจาก YouTube ผมพากมวยและชอบ ก็สมัครเลยนะครับนะก็สามารถสมัครได้เรื่อยๆนะครับผมมีเครื่องให้ตลอดเวลานะครับนะตอนแรกนี่กะว่าได้จำนวนหนึ่งแล้วก็เอาแค่นี้พอนะครับนะแต่พอดีก็มีคนมาแนะนำผมว่าทำไมไม่รับเพิ่มนะครับทำไมไม่รับเพิ่มทำงานเท่าเดิมแต่ได้รับรายได้มีรายได้มากขึ้นนะทำงานเท่าเดิมมีรายได้มากขึ้น นะครับถึงแม้ว่าจะได้จำนวนที่เพียงพอแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครมาสมัครก็ควรที่จะรับไว้นะครับนะก็ทำให้ผมเปิด รับสมัครเพิ่มขึ้นอีกนะครับนะก็เตรียมอุปกรณ์มาเพิ่มขึ้นนะครับนะตอนนี้ก็สมัครได้ตลอดเพราะว่าเครื่องนี่มีเยอะเลยนะครับนะตอนนี้สั่งเครื่องมาเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านที่ ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็สามารถที่จะสมัครได้ทันทีการันตีว่ามีเครื่องให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับนะสมัครตอนไหนก็ได้ครับนะก็สามารถที่จะฟังได้ทันทีนะครับ มวยหูก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับนะรายสัปดาห์สัปดาห์ละ300 บาท ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็200 บาท รายเสียงเดือนละ400รายเสียง VIP 5G ความเร็วใกล้เคียงกับมวยหูมากที่สุดนะครับนะก็เดือนละ700 บาทแล้วก็ มวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีเดือนละ 2,000 บาทนะครับนะซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเวลานี้นะครับเพราะว่าผมพากย์มวยอย่างเดียวนะไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นพนันใดทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นจังหวะหล่นรับนับนกนี่ก็ยังไงนี่ถือว่าไวด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผมพากย์มวยพูดไวอ่ะเวลามวยอาวุธนี่ผมจะพูดไว เพราะว่าผมเป็นมวยหูที่พากย์มวยโดยการบอกแหล่งที่มาของราคานะครับว่าทำไมราคาถึงเพิ่มขึ้นทำไมราคาถึงลดลงนะครับนะ แดงโดนเตะ ผมก็จะต้องพากย์ว่าแดงโดนเตะราคาจะลดลงแดงเตะได้แดงทำได้ราคาแดงก็เพิ่มขึ้นก็จะบอกตลอดนะครับเพราะว่าผมอยู่ในเวทีเห็นก่อนสมาชิก นักมวยออกอาวุธมันแบบไหนอย่างไรผมก็ต้องบอกสมาชิกก่อนว่าทำไมราคาถึงขึ้นนะครับนะทำไมราคาถึงลดลงนะครับอันนี้คือการพากย์มวยของผมก็คืออาจจะยึดหลักว่าพากย์มวยเหมือนสมาชิกอยู่ด้วยกันในเวทีนะครับ <coughs> ผมเห็นแบบไหนอย่างไรสมาชิกก็ต้องรู้แบบนั้นด้วยนะครับ <coughs> ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วก็คิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยของผมนั้นมีประโยชน์ในการที่จะนำไปต่อสู้ได้ก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์ให้ผม1ครั้งนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนทำงาน จริงจังนะเรื่องมวยนี่ผมจริงจังมากตื่นตีสี่วิเคราะห์มวยด้วยตัวเองทุกวันแล้วก็เก็บสถิตินักมวยที่แข่งขันทุกคู่ ด้วยตัวเองเช่นกันนะครับนะก็ อย่าลืมกด Subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้เรื่อยๆนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะมวยคู่ที่1ของรายการช่อง5นะครับนะศึกจิตเมืองนนท์เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน สดใสสิทธิ์ออดน้อยนะครับนะมวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงเนี่ยจะชกพิกัด101ปอนด์ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะชกพิกัด102ปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงแรมโบ้จิ๋วก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บการรุดของกุจกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อย อาวุธเป็นหลักในแข้งซ้ายแม่นยำหนักแรงมากๆครับนะแข้งขวาหน้านี่ถือออกได้ดีเลยนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับทีมได้สั้นๆทั้งกว่าจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักลำเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยมีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเล่นสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ถือว่าแรงลึกใช้ได้แล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในวิธีตัวข้าสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์ปัจจุบันอายุ 16 ปีจากชลบุรีชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสัก5ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่4และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของแรมโบ้จิ๋วน่าจะยืนระยะครบ5ยกด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสดใสสิทธิ์ออดน้อย ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของสดใสสิทธิ์ออดน้อยเป็นมวยมาแทนนะครับนะเป็นมวยมาแทนเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับนะผมเองเป็นมวยหูที่จะติดตามนักมวยตลอดนะครับนะใครเปลี่ยนถอนแทนนี่จะบอกหมดจะรู้หมดนะครับว่าใครมาเปลี่ยนมาถอนมาแทนแบบไหนอย่างไรนะเป็นเรื่องที่สมาชิกผมต้องทราบนะครับว่าใครเป็นมวยตัวยืนในรายการใครเป็นมวยแทนนะครับ สำหรับทางด้านของสดใสสิทธิ์ออดน้อยซึ่งเป็นมวยแทนในนัดนี้ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะส่วนมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในลูกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะมวยคู่นี้ก็คงจะสู้มวยคู่นี้ก็คงจะสู้กันที่วงนอกมากกว่าปล้ำในนะครับนะกระดูกมวยมวยการผ่านมวยนั้นดูว่าจะเป็นรองนิดๆด้วยนะครับ อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าดีนะหมัดศอกก็ดูว่าออกเป็นรองครับนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะลูกถีบนี่ถือว่าจัด ถีบซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านมากๆเลยนะแล้วก็จังหวะก่อนออกอาวุธอะจังหวะออกอาวุธวงนอกนี่ผมดูว่าจะช้ากว่าเล็กน้อยแล้วก็ ทรงมวยก็เอาออกจากเก้งก้างไปนิดนึงนะ ดูว่าจะเก้งก้างไปนิดแล้วก็อาวุธมวยก็ไม่น่าจะหนักแรงเท่าไหร่ด้วยนะครับนะกดในกดแขนไล่แขนแต่งตัวช้ากว่า เป็นมวยที่ล็อกคอตีนะเป็นมวยที่ล็อกคอตีแล้วก็กดคอคู่ชกนี่แก่งเด้งเข่าในโต้นี่ถือว่าทำได้ดีนะ ไม่มีขวางหน้าครับนะเป็นมวยที่ยังไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่ประเภทจะต้องขึ้นคอคู่ชกก่อนนะครับจะต้องไล่แขนขึ้นคอคู่ชกก่อนถึงจะตีเข่าได้ไม่มีตั้งแขนขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ผมดูว่ายังไม่เก่งนะครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในที่สุดก็สมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสดใสสิทธิ์ออดน้อยปัจจุบันอายุ15 ปีสูง165 เซน จากจังหวัดสงขลานะครับนะก็แต่ว่ามาเรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬา มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับก็เคยชกที่เวทีอตกมาแล้วด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน สำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงยังน้อยอยู่นะครับยังชกมวยกันประมาณสัก 2-3 ครั้งเท่านั้นนะครับนะก็ยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ผมก็วิเคราะห์ว่าทางด้านของแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์ครับซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนก็เลยเชื่อว่าน่าจะดีและเข้าผ้ายกเมื่อผมเห็นว่า เป็นมวยตัวยืนแล้วยืนระยะเข้าผ้าด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะชนะก็ย่อมมีมากขึ้นด้วยนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้อัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของอัศวเทพสิทธิ์หมวดเน็ตพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรชัยสนพักยก77นะครับนะก็ สนับสนุนโดยพักยก77นะครับนะท่านใดที่ยังไม่ลุ้นไม่มีที่ลุ้นที่เชียร์ที่ออกตัวก็สมัครไปเลยครับนะพักยก77นะครับนะสำหรับทางด้านของอัศวเทพสิทธิ์หมวดเน็ตนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลูกรับแรกเก็บการอาวุธของผู้ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยด้วยนะครับนะแล้วก็ดูว่าทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้นะครับหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ตรงนั้นนี่ดูว่าจะดีกว่า อาวุธหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าพอใช้ได้นะครับหมัดศอกก็ดูออกตลอดถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเลย ทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกม ประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวเร่งสู้คอในก็ถือว่าทำได้ด้วยคอตีเหนียวแต่ว่ายังไม่ค่อยมีขวางหน้ามากนักนะครับนะลูกขวางหน้านี่ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเข่าในก็ถือว่าตีเจ็บอะนะแล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีหมัดมีศอกอะนะวงในก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้ตลอดเลย สมองมาดีครับหัวจิตวิทยาก็ถือ100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของอัศวเทพศิษย์หมวดนิดก็ปัจจุบันอายุ 23 ปีมาซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะ ซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ก็คือซ้อมอยู่เวทีซ้อมอยู่ค่ายมวยคนจัด ค่ายมวยโปรโมเตอร์นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสัก15 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่4และก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง1ครั้งในยกที่3ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรชัยสนพักยก77นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกม ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับมวยคู่นี้ก็เห็นข้อแตกต่างครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยวงนอกส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเข่าใน อาวุธหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าพอใช้ได้หมัดศอกนี่ดูว่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นพอไม่มีหมัดไม่มีศอกนี่ผมเลยดูว่า มวยที่ไม่มีหมัดไม่มีศอกเสริมเนี่ยผมดูว่าลดความน่ากลัวลงไปนะครับนะเพราะฉะนั้น ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ค่อนข้างที่จะชกสบายกว่าเพราะว่าคู่ชกไม่มีหมัดไม่มีศอกนะครับนะแล้วก็ ลูกถีบลูกอะไรนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งผมก็ยังดูว่าเป็นรองอยู่พอสมควรเลย เดินมวยก็ยังไม่มีอาวุธนำครับรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้แล้วคอตีเหนียวแต่ว่าไม่ค่อยมีขวางหน้าเช่นกันนะลูกขวางหน้าจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แม้ว่าจะเป็นมวยเข่าในก็จริงแต่ว่าจะต้องไล่แขนขึ้นคอถึงจะตีเข่าได้ ถ้าจังหวะช้ากว่าข้อดูว่าจะไล่ขึ้นคอคู่ชกลำบาก แล้วก็ถ้าโดนหนักๆแรงๆก็จะมีวูบวาบเรรวนชวนเสียวไส้ด้วยนะครับเป็นมวยที่เก่ง3ยกอะนะปลายๆนี่มียุบมีย่นแล้วก็ยอมนะครับแต่แพ้แล้วจะยอมนะแล้วก็ ดูว่าสมองมวยนี่ก็จะเป็นรองนิดหนึ่งนะแต่ว่าหัวจิตใจก็ถือว่า100%สู้ดีนะเป็นมวยสู้ดีแต่ว่าความเป็นมวยนี่จะเป็นรอง สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ ทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็น่าจะน่าเสือดีกว่านะครับนะขึ้นไปในบรรยากาศเสียงเชียร์อะไรต่างๆก็ดูว่าจะเป็นทางด้านของอัศวเทพเพราะเป็นมวยคนในซ้อมอยู่คนจัดเลยส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีพรรคยก77สนับสนุนกันอยู่นะครับนะแต่ว่าเรื่องของฝีมือมวยวงนอกนี่ผมรู้ว่าจะเสียเปรียบทางด้านของฝ่ายแดงนะถ้าน้ำเงินชนะได้จะต้องพลิกปลายๆนะครับนะก็พิจารณาให้ทางด้านของอัศวเทพสิทธิ์วันนี้ มีโอกาสที่จะชนะในด้านนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ที่ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรราชันปส ไปแป๊บฟาร์มนะครับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่สิทธิ์เสียการนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด138 ปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงเพชรราชันนี่เป็นมวยมาเสริมแทนสมิงดำสจโต้งปราจีนนะครับนะก็เป็นมวยมาแทนนะครับสำหรับทางด้านของเพชรราชันนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในอาวุธมวยไทยนี่จะหลากหลายมากมายกว่าแล้วก็หนักแรงแม่นอย่างทุกลูกด้วยนะครับนักกระดูกมวยบนการผ่านมวยนั่นดีกว่า อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวามันครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีเลยนะหมัดหนักมากครับนะหมัดหนักแล้วก็ศอกอันตรายมากๆครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวไวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับในสื่อจนสมองมดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านของเพชรราชัน ซึ่งเป็นมวยมาแทนนี่เป็นนักมวยจากจังหวัดชัยภูมินะครับในชื่อเดิมก็คือก้องนนทองอบตนนทองชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก15 ครั้งเคยชนะน็อกผู้ชกในเวทีเมืองกรุง4 ครั้ง เป็นการชนะน็อกภายในเป็นการชนะน็อกในยกที่2มากที่สุดนะครับนะแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าแม้ว่าจะมาแทนแต่เชื่อว่าทางด้านของเพชรราชันน่าจะอยู่ระยะครบ5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่สิทธิ์เสียการก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้สูงยาวเลยครับส่งมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกก็ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับแม้ว่าจะเป็นมวยรูปร่างสูงยาวแต่ว่า วงในวงนอกนี่ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกัน อาวุธมวยหลักในแข้งขวามันครับซ้ายหน้านี่พอใช้ได้หมัดศอกนี่ดูว่าออกเป็นรองนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะเป็นมวยที่ต้องบอกว่าทรงมวยนี่ค่อนข้างที่จะ อ่อนแอนนิดหนึ่งนะออกจากอ่อนแอนคือเอาเป็นว่าแข็งแรงพอสมควรแล้วกันอาจจะไม่แข็งแรงมาก ประกอบในก็กดแขนและแขนแต่งตัวเด้งสู้ข้างในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวลูกขวางหน้าก็ยังไม่แก่นนะครับนะแล้วก็เหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ดูว่ายังเป็นรองอยู่ก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้ครับสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านน็อตใหม่ สิทธิ์เสียการก็ชกเวทีเมืองกรุงมา ก็ประมาณสัก5 ครั้งนะยังไม่เคยชนะน็อกไข่ และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกไข่มาก่อนเช่นกันเป็นนักมวยจากจังหวัดชัยภูมิก็คือเป็นดาร์บี้แมตช์ชัยภูมิเลยแต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยนั้นเป็นรองนะครับเป็นนักมวยรุ่นน้องนะครับ สำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นรองคู่เอกของรายการนะครับทางด้านเพชรราชันเป็นมวยมาเสริมแทนส่วนทางด้านของน็อตใหม่ก็เป็นรุ่นน้องซึ่งอยู่บ้านเดียวกันนะชัยภูมินะครับนะ มวยที่อยู่จังหวัดเดียวกันผมเชื่อว่าทางด้านของน็อตใหม่น่าจะรู้จักทางด้านของเพชรราชันเป็นอย่างดีนะครับนะชื่อเสียงของทางด้านเพชรราชันชื่อเสียงบารมีมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยทางด้านเพชรราชันเหนือกว่าอาจจะเป็นใจพี่ใจน้องได้ด้วยนะครับนะโอกาสที่ทางด้านของเพชรราชันจะ ฟันศอกหรือว่าต่อยหล่นหลับนับน็อกนี่ก็มีเป็นไปได้สูงเช่นกันนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนก็จริง ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนแล้วก็เป็นมวยมาแทนก็จริงนะแต่ว่าผมดูว่ากระดูกมวยนั้นคนละเรื่องเลยนะครับคนละเรื่องเลยนะครับก็พิจารณาให้ทางด้านของเพชรราชันส ไปแป๊บฟาร์มนะครับมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ที่ก็ชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรราชันสอไปแป๊บฟาร์มนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรสุพรรณปประจันศรีพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดอุดรออุดรมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักแตกต่างกันทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้2ปอนด์คือ113ปอนด์ส่วนทางด้านของยอดอุดรจะชกพิกัด115ปอนด์ สำหรับทางด้านของเพชรสุพรรณนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกไปทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมาหลักในแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกขาล้มเททิ้งถือว่าเหลือรายมากๆนะครับในเรื่องฝีมือมวยวงนอกนี่เหนือกว่าทางด้านของฝ่ายระเบิดชัดเจน ประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวเร่งสู้คนในก็ถือว่าทำล็อกคอตีเหนียวกดแขนไม่คู่ชกขึ้นคอนี่เก่งเลยคู่ชกนี่จะขึ้นคอยากเลยแล้วก็เหลี่ยมในหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีตั้งแขนยัดไส้ดันแทงก็แหลงลึกด้วยแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเนไม่ถึงเข้าสมองบริหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของท่านเพชรสุพรรณปประจันศรีปัจจุบันอายุ 29 ปีจากสุพรรณบุรีเป็นพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็อยู่ที่ประมาณสัก 113 ถึง 115 ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสัก 60 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งและก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 5 ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดอุดรออุดรนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันและทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับอาวุธมาหลักแข้งซ้ายแม่นขวาหน้าถือว่าออกได้ดีเลยหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดี ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้เด้งสู้เข่าในก็ถือว่าคอตีเหนียวขวางหน้าจะใช้แทงก็ถือว่าแรงเล็กแหลมมีหมัดมีศอกออกสวนสู้แต่ว่าเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆวงในนี่ผมดูว่ายังเป็นรองจังหวะนี่ก็ดูว่าจะช้ากว่าเล็กน้อยด้วยนะครับนะ ก็สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดอุดรอูดอุดรนี่ก็อายุ 24 ปีสูง 160 จาก101ก็ซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับนะก็เป็นมวยที่ข้ามศึกมานะครับนะเป็นมวยที่ข้ามศึกมาชกที่เวทีแห่งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก30 ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง6 ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง7 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3-4 มากที่สุดนะครับ เมื่อคู่นี้ครับทางด้านฝ่ายแดงต่อให้2 ปอนด์แต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงก็ชกอยู่เวทีนี้ประจำแล้วก็ชกที่เวทีนี้ก็คือพิกัด113 ปอนด์ก็ดูว่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักแม้ว่าจะตัวเล็กกว่าเพราะว่าเสียเปรียบนะครับส่วนทางด้านของยอดอุดรก็มาชกที่เวทีอย่างนี้เป็นครั้งแรกนะครับนะ สำหรับทางด้านของยอดอุดรนี่เป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายนิดหนึ่งนะโดนหนักๆแรงๆบางครั้งบางคราวนี่ก็ไปไม่ลามาไม่ไหวเช่นกัน ส่วนทางด้านของเพชรสุพรรณนี่ก็อยู่ที่ในแต่ละวันเช่นกันนะบางวันก็โชคดีบางวันก็ไม่เอาอะไรเลยเช่นกันเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็คงจะว่ากันไปคนละเรื่องนะคนละอย่างว่ากันไปคนละอย่างก็คือสไตล์ศิลปินนะเป็นนักมวยศิลปินกันทั้งคู่นะครับแดงนี่ก็บทจะดีก็ดีมากครับสู้จริงได้มากส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็บางครั้งบางคราวก็ไปไม่ลามาไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีกันนะแต่ผมเองนี่ก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรสุพรรณปอประยันศรีนะครับครั้งล่าสุดโชว์ไว้สวยเลยนะโชว์ไว้เอานมเปรี้ยวนี่หน้าแหกแตกเย็บ30 เข็มไปเลยนะครับนะดูว่าหมัดศอกนี่จะอันตรายกว่าทางด้านของยอดอุดรเป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายนะครับโดนหมัดโดนศอกอย่างจังก็มีโอกาสที่จะหล่นหลับนับน็อกได้เช่นกันนะให้ทางด้านของเพชรสุพรรณปอประยันศรีมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้อัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของ เพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการช่อง5นะครับนะซึ่งจะ ถ่ายทอดกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับนะซึ่งผมเองก็เป็นมวยหูที่จะวิเคราะห์มวยแบบนี้นะครับทุกช่องนะครับทุกช่องทุกคู่เลยจะเป็นการวิเคราะห์ก่อนชกให้กับสมาชิกผมเป็นสมาชิกผมนี่จะรู้ข้อมูลมวยพวกนี้นะครับนะผมเชื่อว่าในตู้เนี่ยสมาชิกผมเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยนะครับนะในเรื่องของ ข้อมูลมวยก่อนชกนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านชอบมวยหูที่ภาคมวยอย่างเดียวทำงานเพื่อสมาชิก ต้องการให้สมาชิกเสียน้อยที่สุดนะครับนะ เป็นสมาชิกผม ไม่อายใครอ่ะคือเป็นสมาชิกผมแล้วเนี่ยจะต้องไม่อายใครเลยนะครับนะก็สมัครมวยหูกันได้นะครับนะผ่าน ID Line Happy Ball 2016นะครับมวยหูก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับนะก็สมัครกันมาได้เลย เมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็การันตีว่าจะได้รับการดูแลจากผมและก็ทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ